สวัสดีวันสงกรานต์อย่างเป็นทางการนะครับผมท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนหรือเปล่าหรือว่าพักผ่อนอยู่บ้าน จริงๆวันนี้ลุงแมววางแผนว่าจะไม่ทำวิดีโอนะ จะนอนหลับซะหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มีข่าวใหญ่อันนึงนะครับที่ลุงแมวเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพูดถึงกัน แล้วก็มันจะสัมพันธ์นะครับกับช่วงเวลานี้นะ 13 14 15 ที่ของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเซลล์ออนไลน์นะครับ Nintendo Switch เนี่ยเขาก็เอามาลดราคากันเยอะเลย ก็เลยคิดว่าท่านผู้ชมนะครับน่าจะอยากฟังวิดีโอนี้นะ เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจในการซื้อเครื่องในวัน 2 วันนี้ก็ได้ แต่ก่อนอื่นต้องปักหมุดก่อนนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการจาก Nintendo เพราะนั้นนะครับก็ฟังหูไว้หูนะว่ายังไงดี ไปที่ตัวเนื้อข่าวก่อนแล้วกันนะลุงแมวจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับผมเพราะว่าเชื่อว่าท่านผู้ชมคงไปหารายละเอียดอ่านได้อยู่แล้วนะ แต่จะสรุปประเด็นสำคัญมาว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง ช่อง Digital Foundry นะครับ ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ tech เกม ซึ่งสำหรับลุงแมวเองนะครับ ก็รู้สึกว่าช่องเนี่ยมีความน่าเชื่อถือสูงมากๆนะครับ เขาจะแบบวิเคราะห์พวกเทคนิคสุดๆ ก็ได้มาทำการนั่งคุยกันนะครับผมในพอดแคสต์นะ มีอยู่ 3 ท่านนะครับ แล้วเขาก็หยิบเจ้าตัว trailer ของ Breath of the Wild 2 ออกมา หากคุณกำลังตามหาสุดยอด gaming monitor ใช้เล่นเกมคอนโซลก็ได้ใช้ทำงานก็ดี มาพร้อมกับความละเอียด 4K Refresh Rate 144 Hz และ HDMI 2.1 ถึง 2 พอร์ต ให้ประสบการณ์ภาพที่นิ่งเรียบลื่นไหล Response Time ต่ำเพียง 1 msGTG ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุด มาพร้อมกับหน้าจอขนาดที่พอเหมาะ 27.9 นิ้ว และเทคโนโลยี HDR 400 ที่ให้ภาพเป็นธรรมชาติ ลุงแมวขอแนะนำจอของ MSI Optic MAG 281 URF จอที่จะทำให้คุณเล่นเกมได้สนุกขึ้นฟินมากๆ สนใจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับผม ซึ่งจริง trailer ตัวนี้เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ โดยที่เขาทำการวิเคราะห์นะครับว่ามันมีสิ่งที่รู้สึกว่าเครื่อง Switch ในรุ่นปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนก็ตามนะ Lite กล่องแดงกล่องขาวนะครับ OLED ไม่สามารถ render ตัวกราฟิกใน trailer ที่เราเห็นได้นะ มี 2 ประเด็นหลักๆนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือว่า anti alias นะ คือมันมีความคมชัดมากเกินไป ถ้าใครคุ้นเคยกับ Switch นะครับ มันก็จะความละเอียดไม่ได้สูงมากเนอะแล้วก็จะมีความขอบแตกๆ แต่ว่าใน trailer ตัวเนี้ยมันจะมีความขอบคมนะ ขอบคมมากกว่าปกติ แล้วอีกอันนึงที่รู้สึกว่าเป็นหลักฐานจริงจังเลยเนี่ยก็คือเจ้าตัวก้อนเมฆนะครับ มันเห็นเป็น volume นะ มีการให้น้ำหนักของแสงต่างๆ ซึ่งเขาก็บอกว่าเทคโนโลยีแบบนี้นะครับในการใช้ตัวก้อนเมฆเนี่ย ขนาดตัว Xbox Series X เนี่ยก็ยังมีความเหนื่อยเลยนะที่จะทำแบบนี้ อันนี้คือ Digital Foundry พูดนะลุงแมวไม่ได้พูดเพราะว่าลุงแมวไม่มีความรู้เชิงเทคนิคนะครับ มันก็เลยอย่างที่ว่านะครับนำไปสู่การคาดการณ์นะว่าเอ๊ะแล้วเจ้าตัว trailer ตัวนี้มันแสดงภาพแบบนี้เนี่ยมันมาได้ยังไง แบบแรกเลยนะครับก็คือว่าเอ๊ะหรือว่า Nintendo เนี่ยทำการ render ตัวเกมนะครับผ่านคอมพิวเตอร์เพื่อให้ดูสวยกว่าปกติ ซึ่งก็มีการคุยกันนะครับว่าโดยปกติเนี่ย Nintendo จะไม่ทำแบบนั้นเท่าไหร่นะ มีน้อยมากๆนะครับลุงแมวก็ไม่ได้ติดตาม trailer แบบเป็นประจำนะ แต่เขาบอกว่าโดยปกติแล้ว Nintendo เนี่ยจะโชว์ trailer gameplay จริงๆ เป็นหลักนะครับว่าเป็นประมาณไหน เพราะฉะนั้นนะถ้า Nintendo ไม่ได้ render นะครับตัวนี้ผ่าน PC นั่นก็หมายความว่าภาพที่เรากำลังเห็นเนี่ยมันถูก capture ผ่านเครื่องที่มีกำลังแรงมากกว่า Switch ตัวปัจจุบันอยู่ นี่แหละครับก็เลยเป็นที่มานะว่า หรือนี่จะเป็นคำบอกใบ้บางอย่างนะครับว่าอาจจะมี Switch Pro ออก อันนี้ลุงแมวยืนยันข่าวเดิมนะ Nintendo เคยออกมาพูดแล้วนะครับว่าปีนี้จะไม่มีเครื่องใหม่ออกแน่นอนนี่เขาออกมาพูดแล้ว ชัดเจนเป็นมั่นเป็นเหมาะ แล้วก็สิ่งที่เขาเคยพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะชัดเจนมากก็คือว่าตอนนี้ 5 ปีที่ผ่านมา Switch ออกเนี่ยเราแค่อยู่ครึ่งทางของ Generation เท่านั้นเองนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะไม่มีเครื่องหลังจาก Switch นะ เครื่องใหม่จะเรียกว่าชื่ออะไรก็ตาม ยังไม่มีแน่นอนนะครับ เราอยู่ครึ่งทางเท่านั้น และจริงๆอ่ะ Breath of the Wild 2 เนี่ยถูกวางแผนนะครับให้ออกในปีนี้ แต่ว่าเขาเลื่อนนะเลื่อนไปเป็นปีหน้า ซึ่งอันนี้ก็มีความสงสัยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเขาวางแผนให้ออกปีนี้จริงนะ แล้วมัน render ได้ภาพแบบที่เห็นนะครับ นั่นก็หมายความว่า Switch Pro น่าจะออกปีนี้ใช่ไหม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอ้าวที่บอกว่าปีนี้จะไม่มีเครื่องออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความจริงสิ จากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เลยประมวลโดยลุงแมวเองนะ คิดว่าสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ก็คือปีหน้าเราน่าจะได้เครื่อง Switch อาจจะเรียกว่า Switch Pro แล้วกันนะ ก็คือรุ่นที่มีประสิทธิภาพที่สูงกว่านะครับ Switch ในปัจจุบัน อันนี้อย่างที่บอกนะครับ ข่าวลือล้วนๆนะ ไม่มีมูลใดๆจากทาง Nintendo อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถเล่นบน Switch Generation เก่าได้นะครับ อาจจะมาพร้อมกับกราฟิก 2 ชุดนะ เอาง่ายๆนะ แค่ตัว Breath of the Wild เองเนี่ย ก็ยังแบ่งออกเป็น 2 ชุดตอนนั้นนะครับ ตอนแรกลงบน Wii U ก่อนใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยถึงมาลงบน Switch ก็ยังสามารถทำได้ แล้วก็เกมเวอร์ชันธรรมดานะครับ กับเกมเวอร์ชัน Pro เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีความแปลกประหลาดพิเศษอะไรนะ แล้วก็คุ้นเคยมานานแล้วนะครับ Play 4 Play 4 Pro ก็กราฟิกแตกต่างกันนิดนึง ก็จะดึงกลับมาที่ประเด็นนะครับว่าแล้วสำหรับคนที่กำลังจะซื้อเครื่องละเอาไงดี แน่นอนนะครับว่าถ้า Switch OLED เปิดตัวในเมืองไทยลุงมาจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะ น่าจะประมาณ 16,900 17,000 แถวๆนี้ใช่ไหมคำถามก็คือว่าแล้วตัว Switch Pro นะครับ ซึ่งสเปคน่าจะแรงกว่าเนี่ย น่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการประมาณเท่าไหร่ก็คงไม่เกิน 20,000 อาจจะ 20,000 นิดๆแหละ แล้วก็น่าจะต้องรอระยะเวลานะครับของตลาดนะให้ลงมาราคาจะค่อยถูกลงไปเรื่อยๆ แบบที่ตอนนี้ Switch OLED เองเนี่ยจากราคา 16,000 17,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคาเซลล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะ 11,000 เพราะนั้นนะครับถ้าตัว Switch Pro มาจริงๆในปีหน้านะลุงแมวคิดว่ากว่าราคามันจะลงไปในพื้นที่ที่มันน่าจะน่าซื้อมันก็น่าจะประมาณ 2024 อาจจะได้เครื่องนะครับ ราคาไทยนะ ราคาไทยไม่น่าเกิน 15,000 อันนี้คือราคาเซลล์แล้ว ก็อยากให้ท่านผู้ชมลองถามตัวเองดีๆนะครับว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้นะ ท่านที่จะซื้อเครื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านที่เล็งเครื่อง OLED ไว้ จ่าย 11,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็เล่นตอนนี้นะ หรือว่ารอไปอีกนะครับ รอไปอีก 2024 โดยประมาณนะ หรือว่าปลาย 2023 แต่ลุงแมวไม่คิดงั้นนะลุงแมวคิดว่าถ้าเขาจะเปิดเขาต้องเปิดแถวๆปลายปีเนาะ ก็ต้น 2024 หรือกลาง 2024 ถึงจะได้เล่น Switch Pro นะครับ ในราคาที่โอเคแบบนี้รับได้ไหม หรือวูวามนะครับผมจัดไปเลยนะ เอามาเล่นก่อน แล้วก็พอถึงตอนนั้นก็ขายไปนะ ถ้ารู้สึกว่าอยากได้เครื่องโปรมากๆนะครับ ขายไปแล้วก็เอามาทำทุน แล้วก็แอดเงินเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณานะครับผม ตอนนี้ลุงแมวง่วงนอนมากเลยนะครับ เมื่อวานคุยกับ Co-op Podcast กันนะครับ ไปถึงตีหนึ่งกว่า วันนี้ลุงแมวขอไปนอนก่อนละ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ วันสงกรานต์ทุกท่านนะ ขับรถขับรานะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ